โอเคผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำการเปิดแพ็ค เป็นแพ็คใหม่นะ ที่มันเพิ่งเข้ามาครับผม เป็นแพ็ค World Best นะ <laughs> โอเค แม่แพ็ค World Best ครับผม หนึ่งพัน บาทนะ ก็ต้องบอกว่าได้ลุ้น World Best นะสี่ใบ มันได้แน่ๆหนึ่งใบอ่ะ คือเบอร์ World Best โดยตรงและที่เหลือนี่ต้องลุ้นนะ โอเค จัดมาเลยครับผม ถ้าถามว่าจุดทุคุ้มนี่ต้องเอาเท่าไหร่ ผมไม่ขอบอกแล้วกันนะผม ผมก็ดูเอาแล้วกัน ถ้าคุ้มก็คือคุ้มอ่ะ <laughs> ถ้ามันได้ตัวดีก็ถือว่าคุ้มนะผม แต่ถ้าไม่ดีก็จบกันครับ มา ได้แค่สามใบนี่นะ สี่ใบดีมีอันนี้อีกใบ เริ่มกันที่ จัดไป อี ซี All Star ก่อนเลยมา ประเดิม สวยๆ จะไป ยังไง โอ้โห สิบ เอ็ม <laughs> ยัดแม่ใบแรก สิบ เอ็ม มา อันนี้ก่อนนะกันมา เรียงไป จะไป ใบสอง โอ้โห แบทฮุมเมล เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ขอดีๆหน่อยเถอะว่ะ โอเค มา จะไป จะไป โอ้โห สิบห้า เอ็ม ยัดเคสามใบไม่ได้ World Best เลยครับ สวยครับผม แพ็คนี้ <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนั้น ใบสุดท้าย ต้องหลัก ห้าร้อย เอ็ม ขึ้นนะ ไม่งั้นเจ๊ง พูดตรงๆเลยครับผม โอเค กดตรงดาวไป ไป โอ้โห สี่ร้อย เจ็ดเค สี่ร้อย เอ็ม เจ๊งครับผม <laughs> เจ๊งแบบรับคาบได้ สี่ร้อยสิบสอง เอ็ม บวกไอ้เมื่อกี้อีกประมาณ ห้าสิบ เอ็ม นะ โอ้โห เจ๊งครับ ได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบแปด เอ็ม โอ้โห เจ๊งแบบไม่ต้องพูด <laughs> ไม่ต้องสืบ โอเค เดี๋ยวแถมให้ครับผม ตีบวกแม่งเลย ผมมีอยู่ตัวหนึ่งไง อิเนต้าจัดไป World Best โอ้โห แต่ไม่พอด้วยมีความเสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> โอเค มา ขอหน่อยละ ไอ้เหี้ยมีเสี่ยงกันเนี่ยถ้าตีแหกเนี่ย ชนไป หนึ่งที กดไป เฮ้ย มาหน่อย เนต้าไอยังไง โอ้โหมีเสียเยอะแค่ โอเคครับผม ก็ถือว่ารอดตัวไปนะ กับการตีบวก ต้องบอกว่าแพ็คนี้ค่อนข้างเจ๊งเลยนะ ถ้าดวงไม่ดีจริงเนี่ย แม่อย่างผมเนี่ยเป็นต้นเนี่ยเจ๊งเลย <laughs> เจ๊งยับไอ้สามใบนี้นี่โอกาสได้ยากเหมือนกันนะ ผมดูดูไว้เนี่ย โอเคผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเปิดแพ็ค ใหม่ของมันต้องบอกว่าจังไรมาก <laughs> โอเคผม ถ้าคุณผู้ชมชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ โอเคผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ